ช่วยลดความมันบนผิวหน้าเรานะคะ แล้วก็ช่วยพรางรูขุมขนให้
สวัสดีค่ะ อยู่กับ vr vree วันนี้Sis V มีไอเทมเด็ดไอเทมเจ๋งนะคะสำหรับใครที่มีปัญหารูขุมขนกว้าง แต่งหน้าไม่ติด หน้าเยิ้มระหว่างวัน และไอเทมที่Sis V มาแนะนำวันนี้ก็เป็นสกินแคร์ด้วยนะคะทุกคนเป็นสกินแคร์แบบซอง BabY Briight Pore Minimiziing Set จะเป็นครีมแฝดนะคะทุกคนเป็นครีม 2 หัวก็คือมีทั้ง Day Cream แล้วก็ Night Cream กลางวันเป็นซองสีขาว แล้วก็ กลางคืนเป็นซองสีฟ้า ฉีกแยกจากกันได้นะคะทุกคนก็พับเก็บแบบนี้ได้นะคะ ประหยัดเนื้อที่อีกต่างหากนะคะ ทุกคนสามารถพกเดินทางได้สะดวกมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วน night serum ก่อนดีกว่านะคะ night serum เขามีชื่อว่า Witch Hazel Poreless Serum นะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบ ใสๆ เจลใสๆเลยนะคะ เขาก็จะมีความไหลได้แล้วก็มีความมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นนะคะ พอลงกับมือคือมีความนุ่มลื่นแล้วก็เกลี่ยง่ายมากเลยนะซึมไวมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาลงกันหน้า ทาไปเลยเปิด ไหนเซรั่มเราอยากโบกเยอะเราก็โบกเข้าไปเลยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดใคร จะไปงานพรุ่งนี้ก็โบกไว้เลยตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ก็เกลี่ยไป จะเห็นว่าคือเขาซึมเร็วมากค่ะทุกคน ยิ่งซีวีเป็นคนที่ผิวแห้งอยู่แล้วด้วยนะคะ เซรั่มก็จะซึมวาบเข้าไปเลย ก็ลงมาคอด้วย นะคะ หน้ากับคอจะได้ balance กัน จากนั้นเราก็สามารถลงสกินแคร์ที่เรามีอยู่ต่อได้เลยนะคะ เนื้อเซรั่มเขาจะนุ่มลื่นมากค่ะทุกคน แล้วพอเกลี่ยคือจะซึมไวมาก และเขาก็ไม่มีกลิ่นน้ำหอมด้วยนะคะทุกคน Witch Hazel Serum ตัวนี้นะคะ เขาจะมีคุณสมบัติในการ ช่วยบำรุงผิวให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนให้รูขุมขนเราดูเล็กลงนั่นเองนะคะ แล้วช่วยให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื้นขึ้นทันทีที่ใช้นะคะ สารสกัดหลักๆของเขาเลยก็จะมีสารสกัดจากเห็ดรัสเซีย สารสกัดจากต้น witch hazel แล้วก็มีโคเอนไซม์ Q10 นะคะ เซรั่มตัวนี้ก็จะเป็นสกินแคร์ที่ ไว้สำหรับลงก่อนนอนตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ เรามาดูส่วนของ day cream กันบ้าง day cream ก็จะเป็นซองสีขาวนี่เลยนะคะ Day Cream Pore Blurring Oil Control Gel Cream หรือครีมคุมมันหน้าเด้งนั่นเองนะคะ เนี่ยจะเป็นเนื้อแบบ ขาวๆนมๆแบบนี้เลย เห็นไหมคือเขาไม่มีการไหล จะเกลี่ยง่ายมากค่ะทุกคน เห็นไหม เนี่ยพอเกลี่ยปุ๊บไป ส่วนของ day cream เขาก็ไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะคะ จะลงที่หน้าให้ดูนะคะ ซึ่ง day cream ตัวนี้เขาจะมีคุณสมบัติในการช่วยลดความมันบนผิวหน้าเรา ช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ ช่วยผิวเราเนียนเรียบชุ่มชื้น สารสกัดหลักๆของเขาเลยก็จะมี zinc PCA สารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล มี hyaluronic acid ซึ่งสารสกัดเหล่านี้นะคะ เขาจะมีคุณสมบัติในการช่วยลดความมันบนผิวหน้าเรานะคะ แล้วก็ช่วยพรางรูขุมขนให้ผิวหน้าเราดูเรียบเนียน ชุ่มชื้นด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหารูขุมขนกว้างหน้ามันแต่งหน้าไม่ติดหน้าเยิ้มระหว่างวันนะคะ ก็ Sis V อยากให้ลองตัวนี้นะคะ ทุกคนจะ happy Sis V ใช้จนจะหมดแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมรีดจนแบนแล้วก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆด้วยดีกว่า ใครที่อยากลองดูนะคะ ก็ซื้อเป็นแบบซองแบบนี้ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือว่าเป็น Shopee Lazada ก็ได้นะคะ เซตหนึ่งได้ 2 ซองก็คือมี day cream กับ night cream นะคะ ในราคา 49 บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคนมาในปริมาณซองละ 6 กรัมนะคะ ก็ใช้ได้หลายวันนะทุกคนเพราะว่าอันนี้จะใช้แค่ตอนเช้า อันนี้ใช้แค่ตอนกลางคืน ก็ลองดูรับรอง happy วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe Sis V ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ